Bangman saitok ภูมิใจเสนอ ในวันที่หายไประยะหนึ่ง ไป วันนี้ผมหายไปนานเลยนะครับ เราไปตกปลากันครับ จะดูซิว่าจะได้ตัวหรือไม่ เชิญชมกันเลยครับ และแล้วผมก็มาถึงที่หมาย อย่างสุขใจว่าจะได้ตัวกลับบ้านนะครับ คอยดูนะครับ
โอ้โห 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 ตกใจเลย
และแล้วผมก็ได้มาถึงหมายที่สอง หมายสีเขียวๆ ผมก็ได้ยืนตีอยู่คนเดียว ซึ่งเสียวสันหลังมากเลยทีเดียวเชียว หมายนี้เป็นหมายเด็ด เป็นคลองเล็กๆ สายเล็กๆ ซึ่งปลาช่อนมันอาจจะเห็นเหยื่อ แล้วมันก็กัดเข้าไปที่เหยื่อของผมได้อย่างง่ายดาย
ทำไมลูกปืนแกนก็คด
อีกไม่ช้า เราก็จะได้เห็นในสิ่งที่ผมนั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะตอนนี้ คอยดูแล้วกัน
โอ้โห ตอกบ
ผมตีไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกเงียบมากเลยทีเดียว ไม่เห็นมีตัวเลยสักตัวหนึ่ง
ไม่แม่นไม่แม่น
ผมก็ได้รีบตีมากขึ้นกว่าเดิม ตีไปตีมารู้สึกว่าเมื่อยมากเลย
กัด
นั่นไง นั่นไงเอา
ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็ก
โอ้ น่าจะตัวเล็ก ไม่เป็นไรโอกาสยังมีอยู่ ได้แล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันก็ได้กำลังจะเกิดขึ้นในแม่น้ำสายนี้ ซึ่งที่เรียกว่าคลอง สิ่งที่มันเกิดขึ้น นั่นไง
โอ้โห มีให้ลุ้นนะ
โอ้โห
ลอกเจ๊งแล้ว
โอกาสยังมี ผมก็ได้พยายามอย่างสุดความสามารถณคลองแหนแห่งนี้ ผมก็ได้ยืนตีอยู่ได้เกือบชั่วโมง
หมายไหนเนี่ยหมายเด็ด
แหนแห่งนี้มีปลาหลายตัวอยู่มากมาย
บอกเลย
แต่ไม่มีตาบอดสักตัวหนึ่งที่ไม่ได้กินเหยื่อ ของผมเลย ผมเริ่มรู้สึกท้อที่สุด
ไม่ติด
นานแล้วไม่ได้มาตีเหยื่อปลอม แต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้น สายพันกัน
ลอกกับเจ๊ง
แกะออกยากที่เป็นอุปสรรค
เป็นปมอีก
ในการตกปลาของผม ผมรู้สึกหงุดหงิดอย่างมากเลย
ไม่ได้เรื่องว่ะวันเนี้ย
ไม่รู้ว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้
บอกเลย
ผมได้ผูกเบ็ด และผมก็ได้ตียัดเข้าไปช่องนั้น รู้สึกว่ามีตัวอยู่มากมาย
อยู่เปล่าไม่รู้นะ
ไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนปลาหมอก็เยอะไปหมดเลย
ไม่อยู่แล้วมั้งนี่ ไม่อยู่แล้วมั้ง
และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น
เรียบร้อย
นั่นไง
ตัวเล็ก โอ้หลุด
โอ้โห แล้วมันก็เข้าไปโพรงหญ้า
หลุด
ผมยังไม่ละความพยายาม ในที่สุด สิ่งที่ไม่คาดคิด ก็อาจจะได้เกิดขึ้น
เฮ้ย
อีกไม่นาน
เฮ้ยโอ้โหเสียเหยื่ออีกแล้ว พอกลับบ้านนี่เฮีย เลิก แม่เย็ด กลับบ้าน ได้ตัวเดียว กลับ